เครือข่ายส่งเสริมธุรกิจและอุตสาหกรรม SQC ร่วมกับสภาสื่อมวลชนไทย องค์กรเครือข่ายสื่อภาคประชาชน ร่วมกันจัดงานมอบรางวัลสุดยิ่งใหญ่ เพื่อมอบให้แก่นักธุรกิจ เจ้าของแบรนด์สินค้าที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินกิจการนั้นอย่างยั่งยืนขึ้นถึง 2 รางวัล กับรางวัลธุรกิจอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปี Best Award ASEAN Brand 2023 และรางวัลแห่งปีธุรกิจผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยม The Quality Award 2023 ไปเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีหม่อมหลวงชาญโชติ ชมพูนุท ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าว ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง และธุรกิจผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับ 2 รางวัลดังกล่าวคือ บริษัท ลิฟพัทเฮลท์โซลูชั่น จำกัด ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเฉพาะทางสำหรับผู้ที่มีปัญหาระบบทางเดินอาหารและตับ ด้วยพลัง3ประสานระบบตับ ระบบย่อยและระบบสมอง โดยดึงพลังธรรมชาติจากงานวิจัยระดับโลก สู่ตัวช่วยฟื้นฟูดูแลตับ แบรนด์ลิฟพัทที่อยู่ดูแลคนไทยมานานการันตี ด้วยยอดขายอันดับ 1 6 ปีซ้อนนั่นเอง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ลิฟพัทไทยแลนด์
ค่ะ ชื่อตรีจุฑา สวงท่าไม้นะคะ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Liv Plus Health Solution นะคะ ก็วันนี้มารับ 2 รางวัลนะคะ ก็จะมีอันดับแรกรางวัล ธุรกิจอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปี 2023 นะคะ แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งจะเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยมแห่งปี 2023 ค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติรวมถึงภาคภูมิใจด้วยนะคะ ที่แบรนด์ของ Liv Plus อะค่ะพยายามสั่งสมมาประมาณ 5-6 ปีเข้าสู่ปีที่ 6 แล้ว แล้วก็เราตั้งใจที่จะมอบผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับทางลูกค้านะคะ ผู้ใช้จริงเนาะแล้วก็วันนี้ก็ได้รับรางวัลตรงนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากค่ะ Liv Plus เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ เฉพาะทางสำหรับผู้ที่มีปัญหาระบบทางเดินอาหารและตับค่ะถ้าเกิดเป็นในเรื่องของจุดแข็งอันดับแรกเลยต้องบอกว่าเสียงตอบรับของลูกค้าเรานะคะผู้ทานจริงเนี่ยมีรีวิวมากว่าแสนรายแล้วนะคะณตอนนี้แล้วก็ในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์เองอะค่ะก็จะมีในเรื่องของสารสกัดที่ดีต่อตับและระบบอื่นๆที่เกี่ยวข้องถึง 12 ชนิดนะคะรวมถึงสิ่งที่เราเป็นจุดเด่นเลยที่เราทำมาก็คือว่ามันไม่ใช่แค่ดีต่อตับอย่างเดียวนะคะแต่ว่ามันผนึกพลัง3ประสานเลยทั้งระบบตับระบบทางเดินอาหารระบบย่อยอาหารและระบบสมองค่ะดีมากค่ะผลตอบรับดีมากตั้งแต่ปีแรกจนถึงปัจจุบันก็เข้าสู่ปีที่ 6 แล้วก็ ลูกค้าก็ยังให้ผลตอบรับที่ดีอยู่ค่ะก็ของเราอะค่ะก็คือหลักๆเราจะเน้นออนไลน์เป็นหลักนะคะแล้วตอนนี้เราก็ขยายเข้าสู่เป็นในเรื่องของร้านขายยาแล้วก็ออฟไลน์ที่ให้ทางลูกค้าได้ สามารถจับต้องได้มากขึ้นนะคะจริงๆ กลุ่มลูกค้าของเราอายุ 35 อัพค่ะ เป็นต้นไปเลยก็คือจะ วัยกลางคนถึงวัยสูงอายุเลยนะคะ จริงๆ มีหลากหลายกลุ่มมากเลยค่ะ ทั้งคนทำงาน ทั้งคนที่เป็นแม่บ้าน ทั้งคนที่เกษียณอายุแล้วนะคะ ที่จะมีปัญหาในเรื่องตรงนี้ แล้วก็หลายๆ คนยังไม่ได้มีปัญหา แต่เขาก็อยากดูแลตัวเองบางทีเหมือนแบบมีสังสรรค์มีปาร์ตี้พักผ่อนนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลิตภัณฑ์ Liv Plus เองก็ช่วยได้นะคะ สารสกัดหลักของเราจะเป็นพวกอาร์ติโชกแดนดีไลออนนะคะ แล้วก็พวกโสมเกาหลีโสมไซบีเรีย เห็ดหลินจือ เห็ดชิตาเกะอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีหลายช่องทางนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์เองเนี่ยให้ติดตามที่ Facebook Fanpage นะคะ Liv Plus Thailand หรือ Line @Liv Plus Thailand นะคะ ตรงนี้ถ้าสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็สามารถทักสอบถามผู้เชี่ยวชาญได้ที่ช่องทาง Facebook และ Line แอดแต่ว่าก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือตัว YouTube นะคะ จะมี YouTube Liv Plus Thailand แล้วก็ YouTube CEO Liv Plus ก็เป็นของช่องพลอยเองอะค่ะ ที่ให้ติดตามเรื่องสาระสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปติดตามที่ YouTube ได้เช่นเดียวกันค่ะ